สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งไผ่จะพยากรณ์ดวง สิบสอง ราศีของชาวลัคนาราศีกันนะคะ ราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ อาจารย์จะพยากรณ์ดวงราย สาม เดือนตั้งแต่กรกฎาคมเดือนนี้นะคะ ไปจนกระทั่งถึงเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ อาจารย์เรียงไพ่แบบ Celtic Cross นะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ได้ไพ่ Death นะคะ ใบที่สองได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ใบที่สามได้ The Fool นะคะ ใบที่สี่ได้แปดไม้เท้านะคะ ใบที่ห้าได้ไพ่ Judgment นะคะ ใบที่หกได้ไพ่ The Sun นะคะ ใบที่เจ็ดได้ไพ่ราชินีดาบ ใบที่แปดสิบไม้เท้า ใบที่เก้าอัศวินดาบนะคะ แล้วก็ใบที่สิบหกดาบนะคะ ค่ะ อาจารย์จะประเมินภาพรวมของดวงเนี่ยค่อนข้างจะบอกว่าราศีกันภายในสามเดือนที่จะเกิดนี้ก็ มีปัญหาค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะ เรื่องงานเนี่ยอาจารย์จะมองว่าเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างเยอะนะคะ นะคะ ก็คืองานเนี่ยนะคะอาจจะมองว่า ผลกระทบก็คือบริษัทนะคะที่คุณทำอยู่องค์กรที่คุณทำอยู่เนี่ยนะคะ เดทนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในแง่บริษัท อาจจะสภาวะ ทางการเงินนะคะมีปัญหา นะคะธุรกิจเริ่มมีปัญหาก็อาจจะบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเทพนักงานออกนะคะ นะคะปลดออกเดทนะคะ judgment แล้วก็ หกดาบนะคะโดยเฉพาะใครที่ มีตำแหน่งสูงๆเงินเดือนเยอะๆเนี่ยก็อาจจะโดนพิจารณาได้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นได้นะคะอันนี้ก็ดูนะคะว่าชาวราศีกันคนไหนที่อยู่ในข่ายนี้ก็ต้องดูให้ดีๆนะนะคะ เอ่อแล้วก็ไพ่เอ่อ ที่มองนะคะว่า เรื่องการงานเนี่ยนะคะ เอ่อถามว่า ถ้าสมมุติว่าบริษัทให้เราออกจริงๆอ่ะเรายังมีที่ ใหม่ ที่จะรับเราไหมนะคะ อย่างน้อยอาจารย์ก็เห็นความหมายไพ่ดีๆอยู่ก็คือไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ The Sun ไพ่ The Fool เนี่ยแปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นมีโอกาสดีๆเข้ามาอาจารย์มองว่า ไม่ได้ถึงขั้นตกงานนะอย่างเงี้ยนะคะชาวราศีกันจะมีงานดีๆเข้ามาค่ะเขายังเห็นความสามารถคุณค่ะคำว่า The Sun นะคะคุณจะได้ตำแหน่งการงานใหญ่ๆนะคะอาจจะเป็นบางทีงานบางงานเนี่ยนะคะอาจจะเป็นงานที่คุณไม่คุ้นเคยก็มีนะคะเออมีทั้งที่เรามีประสบการณ์และไม่มีประสบการณ์อาจจะเป็นงานแบบใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สำหรับชาวราศีกันนะคะในเรื่องการงานอาจารย์จะแปลอย่างนี้นะคะว่าบริษัทเขามีปัญหาเราก็เลยจำเป็นจะต้อง ออกมาคำว่าหกดาบ แต่ออกก็ไม่ตกงานน่ะนะคะเออ นะคะแล้วทีนี้อาจารย์จะพูด <clears throat> ถ้าเป็นประเด็นในเรื่องการ การเรียนนะคะดีสำหรับคนที่ไปสอบพวก งานเกี่ยวข้องกับแพทย์หมอ เอ่อนะคะอยู่ยาสาธารณสุขพวกนี้ดีนะคะ เอ่ออันนี้ถือว่าสอบสอบติดนะคะสอบติดนะคะถ้าใครไปเอนทานอะไรในในคณะนี้ก็ยังยัง ถือว่าดีอ่ะหรือด้านเคมีนะคะไพ่ไพ่เดทเนี่ยนะคะจะจะถือว่าสอบติดนะคะ แล้วก็ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ต่อไปนะคะก็ นอกจากการการเรียนการงานแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะพูดประเด็นในเรื่องของ เอ่อความรักนะคะประเด็นของ ความรักนี้ก็อาจจะบอกว่าไพ่เดทเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะบอกว่า แรงนะคะ แล้วก็มีไพ่ที่เหมือนกับว่า เรายังรักและก็พร้อมที่จะให้อภัยเขานะคำว่าสิบนิ้วเท้าก็คือไพ่กอดเห็นไหมคะว่าเรา ยังยังยังห่วงยังหวงเขายังยังรอเขาอยู่นะคะเอ่อ เพราะฉะนั้นเรารอให้เขากลับมาแต่แต่อาจารย์มองว่าต้องทำใจอ่ะนะคะเพราะ ไพ่ที่อยู่ข้างบนเป็นไพ่เอ่อ หกดาบกับเดอะฟูเนี่ยอาจารย์มองว่ายากนะความรักเนี่ยที่จะกลับมา return มา ปรับความเข้าใจกันเนี่ยค่อนข้างจะยากนะคะอาจารย์ก็อยากจะให้แบบ เออเขาเรียกว่าเข้มแข็งอะนะคะ ราชินีดาบที่จริงคุณเป็นคนเข้มแข็งนะคะชาวราศีกันเนี่ยนะคะเอ่อ ช่วงแรกๆก็เสียใจเป็นธรรมดานะคะเดี๋ยวก็ผ่านได้นะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างน้อยอาจารย์มองเห็นสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาอยู่ในช่วงประมาณ เดือนกันยาเนี่ยนะคะ จะมีเรื่องรักใหม่ๆเข้ามานะคะให้คุณได้ ชุ่มชื่นหัวใจเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีกันถ้ามองในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะแต่ถ้าเป็นคนที่มีคนรักอยู่แล้วหรือใช้ชีวิตคู่อยู่เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะอาจารย์มองว่าก็ก็ เอ่อมีปัญหานะไพ่เดทเนี่ยอาจารย์จะมองว่า อืมถ้ามีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ย แก้ดวงอย่างเงี้ยนะถ้ารู้ว่าเออเริ่มมีปากมีเสียงเริ่มมีกระทบกระทั่งกันเนี่ยไพ่จัดเมนให้ไปทำบุญร่วมกันบริจาคโลงศพ อ่าบริจาคเลือด บริจาคหยูกยาหรือเครื่องเสียงให้กับ สถาน ปฏิบัติธรรมหรือวัดวาอารามก็ได้นะคะอ่านะคะอาจารย์มองว่าไปทำบุญร่วมกันหรือไป ถวายเทียนพรรษาเนี่ยช่วงจะเข้าพรรษาเนี่ยนะคะจะได้ ประคับประคองเรื่องของความรักของคุณให้ให้ให้ผ่านพ้นช่วงที่มีปัญหา ไปได้นะคะโดยเฉพาะปัญหาหนักๆเนี่ยอาจารย์มองจะเกิดขึ้นที่เดือนอ่าประมาณสิงหาคมนะสำหรับชาวราศีกันที่มีคนรักหรือมีคู่อยู่แล้วต้อง ต้องใจเย็นๆต้องหนักแน่นนะคะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะอาจารย์มองว่าก็ ก็จะคลี่คลายได้เหมือนกันนะคำว่าหกดาบที่จริงไพ่ใบนี้มันแปลว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ด้วยระยะเวลาของมันเองนะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องของ ความรักนะคะ ถ้าเป็นประเด็นในเรื่องสุขภาพนะคะถ้าใครมี เกณฑ์ผ่าตัดหรืออะไรอยู่เนี่ยไพ่ Judgment แปลว่าการเกิดใหม่นะคะแปลว่าผ่านพ้นได้นะคะเหตุการณ์จะดีขึ้นถ้ามีใคร จะผ่าตัดนะคะมีเรื่องปัญหาสุขภาพอยู่สำหรับชาวราศีกัน รับรองค่ะว่าปลอดภัยนะคะ แต่ถ้ายังไงก็ ให้ระวังสุขภาพไว้ด้วยเหมือนกันนะคะเดทนี่ก็อาจจะเป็น ปัญหาในแง่ที่เกี่ยวข้องกับพวก กระเพาะลำไส้ได้เกี่ยวกับภูมิแพ้ได้นะคะ มีปัญหาแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นร้ายแรงนะคะก็น่าจะผ่านได้เพราะไพ่มีไพ่ช่วยเหลืออยู่คือไพ่เดอะซันนะคะถือว่าจะคลี่คลายถ้าเป็นประเด็นในเรื่องของ ของสุขภาพนะคะ ถ้าเป็นประเด็นการการเงินเนี่ยนะคะที่จริงแล้ว ไพ่เดอะซันใบเดียวเนี่ยอาจารย์มองว่าก็ เป็นเงินก้อนโตๆได้นะถึงแม้ว่าไพ่เหรียญจะออกแค่เด็กถือเหรียญใช่มันก็หมายถึงณตอนนี้อาจจะเครียดในภาวะการเงินอยู่นะคะแต่ว่าพอมีไพ่เดอะซัน ประกบไพ่เหรียญอาจารย์มองว่าจาก จากเงินเล็กๆก็จะกลายเป็นเงินใหญ่ๆเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนกันยานี้แหละค่ะถ้าช่วงนี้เครียดในเรื่องการเงินก็ต้อง safe safe ก่อนนะคะในเดือน กรกฎาคมกับสิงหาในการเงินของชาวราศีกันนะจะไปดีขึ้นหรือคลี่คลายมีโชคฟุกๆนะคะเดอะซันเนี่ย ให้ ซื้อลอตเตอรี่กับ คนอายุน้อยกับเด็กก็ได้หรือให้ลูกหลานซื้อให้ก็ได้นะคะเออ The Fool กับ The Sun มีโชคฟุกๆได้นะคะอ่า ลองเสี่ยงดูก็ได้นะคะในเรื่องโชคลาภนะคะ ก็มองว่าโอเคนะคะค่ะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ลัคนาราศีกันไว้แค่นี้นะคะขอบคุณมากนะคะ